จริงความรู้สึกเราได้ฟังสัมภาษณ์เขาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆตังก็ไม่เข้าใจว่าเขาออกมาพูดทำไมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยมีปัญหากันเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในการที่เขาออกมาสัมภาษณ์แบบนั้น แล้วพูดถึงเราแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
ขอถามถึง moment นั้นหน่อยว่าวันที่เราไปเจอในรอบ final อย่างเงี้ยได้มีโอกาสพูดคุยหรือเขามีโอกาสมาขอโทษขอโทษไหมเพราะว่าเรื่องมันเกิดก่อนตั้งนานแล้วที่มันมีการทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆวัน final ก็ได้เจอกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้สบตาอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ไม่เหมือนตอนที่สัมภาษณ์เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงณตอนที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือตันไปตันก็ไปในฐานะคุย แล้วก็ทักทายทุกคนหมดอยู่แล้วค่ะ
ยิ่งคำสัมภาษณ์เขามันดูเหมือนว่าเราอ่ะแบบ ไม่คนละโลกกันเลยอ่ะเออมันไม่รู้จักกันเลยมาก่อน
คือ คือเอาจริงๆนะหนูอะรู้จักเขาว่าเขาเป็นมิสทิฟฟานี่
เออ
แต่ว่าไม่ได้เคยสนิทกัน แล้วก็ไม่เคยไม่รู้ว่าเคยได้คุยไหม แต่ว่าถ้าถ้าเคยได้คุยหรือว่าสนิทกันนะมันต้องอยู่ในความทรงจำนิดนึงบ้างแหละ เพราะว่าถ้าคนสนิทยังไงมันก็ต้องแบบว่าอยู่ในความทรงจำแต่ถ้าคนไม่สนิทคือหรือแบบคนที่ไม่ได้ให้ค่าก็คือจะปล่อยผ่านไปค่ะ
อยู่ในความทรงจ
แต่เขาบอกว่าเขาเคยเจอเราบ่อยๆตอนเวลาเราไปที่บ้านหมู่บ้านดาราแก๊งฮิวหวีอะไรอย่างเงี้ยก็มีกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าน้ำตาลก็เห็นเขาเหมือนกัน
ำอ่ะต่อ
คือหนูเห็นเขาตอนไหน <laughs> คือหนูอะเอาจริงๆนะ หนูไม่รู้ว่าหนูไม่ได้คุยกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าหนูก็คุยกับทุกคนอยู่แล้วแหละในแก๊งฮิวหวีเนาะ แต่ว่ากับพี่อ้อมอย่างเงี้ยแฟนเก่าใช่ไหมแฟนเก่าเขาใช่ไหมหนูก็คือเพิ่งมาคุยกับพี่อ้อมเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เพิ่งจะมาแบบรู้จักกันแล้วก็คุยกันนี่เอง ก็คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราได้คุยกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับน้ำตาลเองเซ็งตรงไหนกับสิ่งที่เขาพูด
เซ็งตรงไหนเหรอคะ ก็จริง ๆ ก็เซ็งตรงที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะ
อย่างเขาอย่างเขาบอกว่าเขามีการ reply เราจริงไหม
เอ๊ะหนูก็โชว์ไปให้ดูแล้วนะคะว่าไม่มี
เออจริงๆเขาได้มีการเอาออกมาเปิดหลักฐานฝั่งเขายังว่าแบบจริงๆมันมีไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะฝั่งเราเราก็ยืนยันว่ามันไม่มี
ก็ไม่มีนะคะ คือถ้ามีตาลไม่ได้เป็นคนที่โกหกหรือแต่งเรื่องอยู่แล้ว เพราะว่าตาลไม่ชอบเรื่องแบบโกหกหรือแต่งเรื่องอยู่แล้วค่ะ
เออ
ก็ก็มีอะไรก็โชว์กันตรงๆนี่แหละ แต่เอาจริงๆคือไม่ต้องมานั่งแบบเปรียบเทียบหรือเหน็บแนมหรอก เพราะว่าตาลก็ตาลก็รู้สึกว่าแบบตาลก็ภูมิใจใน
เออ
top หกจักรวาลเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ร้อยสามสิบ ล้านโหวตทั่วโลกก็ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะคะ
เออ
ก็ได้ top สามก็ดีใจด้วยค่ะ
แรง
มันเหนื่อยไหมว่าต้องเจออะไรที่แบบอะไรก็น้ำตาล
มัน
ก็
ตลอดเงี้ย
อะไรนะกูรับจบ
จริงๆจริงๆหนูก็รู้สึกเหนื่อยกับกับดราม่าเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็พยายามที่จะไม่ออกมาพูดอะไรมากมาย
เออ
เพราะว่าคือแค่มองหน้าคนก็ชอบจะด่าหนูแล้วอ่ะเข้าใจปะคือต่อให้คนเห็นหน้าหนูก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยนี่มันมั่นนี่มันแรงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็จะพยายามเงียบๆแต่ว่าอะไรที่มันเกินไปหรือว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาพูดอ่ะหนูก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นไปได้หนูก็จะไม่ออกมาพูดอะไรมากมายค่ะเพราะว่า
ไม่ใช่ โกรธไหม
ไม่ได้โกรธค่ะแค่อยากรู้ว่าเขาออกมาทำไม
อยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ
อยากนัดเคลียร์ต่อหน้าไหมคะ
อยากให้เรื่องนี้จบยังไงดี
พี่ๆอยากให้มันจบยังไงดีคะ
น้ำตาลน้ำตาลหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเราไม่มืออาชีพเราก็เลยกด
ไม่เกี่ยวเลย
ที่เราไม่ได้ไปร่วมรายการ
ไม่เกี่ยวเลยเขาเขารู้หรือเปล่าว่าวันนั้นหนูไปอ่ะ
แล้วไปไหมพี่
วันนั้นหนูไปนะคะเขารู้หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเขาไม่รู้อะไรเขาอย่าเพิ่งพูด
อ่า
อยากอยากนัดเคลียร์ต่อหน้าไหมคะ
อะไรคะ
อยากนัดเคลียร์ต่อหน้าไหม
อยากเคลียร์กันต่อหน้าไหม
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดเขายกพานพุ่มมาขอโทษเราจะให้อภัยไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือหนูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเขาในชีวิตเขาขนาดนั้นหรอกไม่ต้องมาขอโทษอะไรมากมายหรอกค่ะแต่แค่ถ้าจะพูดอะไรพาดพิงถึงกันก็พูดในเรื่องของความเป็นจริงดีกว่าค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีปัญหากันนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาเหน็บแนมหรือว่าออกมาพูดในทางที่มันไม่ดีต่อกันค่ะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันก็เลวร้ายมากพอแล้วเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ร้ายหรือใส่ความกันให้มันรุนแรงหรือเกิดความแบบทะเลาะหรือบาดหมางกันมากขึ้นกว่านี้ดีกว่าค่ะ
ถ้าเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะพี่น้ำตาลพี่ตาลจะว่ายังไง
เข้าใจผิดเรื่องเรื่องอะไรคะ
จริง
คือตันอยากรู้ว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไร
จริงจริง จริงๆน้ำตาลมีวิเคราะห์ไหมว่าจริงๆการที่เขาออกมาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไรไม่ต้องการแสงจากเราหรือเปล่า
คือเอาจริงๆนะคะตอนที่ตาล เพิ่งเห็นคือตอนกลางคืนช่วงนี้นอนเร็วค่ะแล้วก็ตื่นมาแล้วก็เห็นว่าแบบเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นมีดราม่าอะไรขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าฟังไปรอบนึงก่อนแล้วก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะหนึ่งสองสามสี่เรามีอะไรทำอะไรผิดหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาคิดดูมันก็ไม่มีนี่นาแล้วทำไมในเรื่องบางเรื่องที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง
เออ
ก็เลยก็เลย แชร์โพสต์มาเพื่อพูดค่ะ
ซึ่งเวลาที่โพสก็คือผ่านการแบบกระบวนการคิดเรียบร้อยแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะคือทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรนี้ก็คือผ่านกระบวนการคิดก่อนค่ะเพราะว่าพี่แนทบีบมาแล้ว
อ่า
อ่า
น้ำตาลเราคิดว่ามันเป็นการเตรียมกันไหม
เตรียมว่า
เตรียมกันแบบถามเพื่อให้ตอบมาแบบนี้
หมายถึง
คำถามที่ที่ทางทางเขาถามใบหม่อน เกี่ยวกับประเด็นเราเราคิดว่ามันเป็นการเตรียมกันระหว่างระหว่างสื่อกับตัวเขาไหม
มันเป็นการเตรียมกันหรือว่าเป็น inner จากของเขาที่เขาอยากพูด
เออ
อันนี้ตันไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าถามถึงในรายการนะในรายการไม่มีสคริปต์อะไรเลยค่ะคือในรายการจะไม่มีสคริปต์เพราะว่าถ้ามีสคริปต์เนี่ยคือเก่งมากๆทุกคนจะ
อืม
professional มากกับการที่เล่นแบบ mood หรืออารมณ์แบบนั้นแล้วจำสคริปต์ได้ทุกอย่างแต่มันไม่มีค่ะมันแค่เป็นการถามว่าคุณรู้สึกยังไงที่เขาไม่อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันอยู่ที่เขาจะตีความความคิดออกมาแล้วพูดออกมายังไงให้คนเข้าใจยังไงมากกว่าค่ะแต่เอาจริงๆนะตาลไม่ได้อยากสนใจกับกับสิ่งที่เขาพูดเลยแต่ว่าในสิ่งที่เขาพูดอ่ะเขาต้องพูดในความเป็นจริงถ้าตาลไม่ดีจริงๆอ่ะตาลก็ยอมรับค่ะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่ที่ตาลทำอืม
อ่ะ ไหนๆคนมองว่าเป็นการโปรโมทรายการซีซั่นตอนจบเพราะว่าซีซั่นนี้มันเปรียบเงียบหน่อย
เออใช่
มันจบไป แล้ว
เออ
คนชนะเขาไปทำงานทำการแล้วค่ะ
เป็นการประกวดรายการไหมหรือว่าเป็นการตีกันจริง
คือรายการจบแล้วค่ะ
เออแต่อันนี้ยังไม่จบ
แสดงว่าก็ตีกันจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตอนนี้เริ่มจะเป็นเรื่องจริงละ
คิดไหมว่าเขาจะมาเอาแสงจากเรา
เออ
ก็ได้แล้วค่ะ แต่ซีนนั้นแย่มาก
เออ
ตามีอะไรอยากจะถามเขาไหมในเมื่อถ้าไม่อยากเจอหน้ากันไม่อยากปะทะกันมีอะไรอยากถามเขาไหมเขาทำเพื่ออะไร
เออ
อ๋อไม่ถามอะไรค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อยากรู้สึกว่าจะคุยอะไรกับเขา
อันนั้นมันให้ความสัมพันธ์สถานะเขาเป็นอะไรเพื่อนเคยร่วมรายการหรืออดีตหรือเพื่อนร่วมโลกหรือ
คนร่วมโลก
อืมอ่ะมนุษย์ร่วมโลกดีกว่าค่ะ
ผู้ใหญ่มีเป็นกาวใจไหม
อะ
ผู้ใหญ่มีเป็นกาวใจไหม เพราะว่าในสังกัดตีแบบตีด้วยกันอะไรเงี้ย
ไม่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 คือหนูอ่ะหนูไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลยค่ะ หนูโดนจ้างมาให้เป็นลูกจ้างในการเป็นอ่า อ่า Queen Master ของรายการแค่นั้นค่ะ ซึ่งเราไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าผูกพันกันหรือว่าผูกมัดกันแบบเหนียวแน่นอะไรขนาดนั้นค่ะ ก็คือจบแล้วก็คือจบเลย
คิดว่าเกิดกับกูจะจบเมื่อไหร่ครับสำหรับตัวน้ำตาล
หนูว่าก็คงจะจบยาก ยังไงก็เกิดแต่กับกู
<laughs> ก็ยังเป็นวันอาทิตย์อยู่ต่อไปเกิดกับกู
ใช่ใช่ นอกจากหนูเงียบไปซะไม่พูดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คนก็จะเข้าใจผิดหนูผิดไง
เออ
หนูอาจจะเป็นคนที่แบบแรงๆกล้าพูด แต่ว่าหนูจะไม่ทำใครก่อนค่ะ
กลัวเขาจะออกมาไลฟ์สดร้องไห้อีกไหม
ก็แล้วแต่เขา
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณครับ
จะตอนฟาดแรง
ไม่เคยฟาดอะไรเลย
น้ำตาลรีบกลับไปนอน
อันนี้แรง
น้ำตาลรีบกลับไปนอนวันนี้นอนเร็ว
หนึ่งสอง